เสียงสั่งจิต คำขอบคุณสรรพสิ่งทุกวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน สร้างพลังงานบวก ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตและความเป็นมิตรกับฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ความงดงามและความสง่างามในโลก ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสงบ ความเย็นสบายในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเข้าใจ ความตระหนักรู้รอบตัวฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสุข ความสมหวังในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้พลังและความเข้มแข็งในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความรัก ความอบอุ่นในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความหวัง ความเชื่อมั่นในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความหมายและความเข้าใจในเชิงบวก ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความตั้งใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบศักยภาพ ความสามารถในการประสบความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นไปได้และความสำเร็จในชีวิตฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยอยู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเชื่อมั่นและความมั่นคงในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นธรรมชาติโอบล้อมไปด้วยความรักรอบตัวฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเข้าใจและความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเห็นใจและความอดทนในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสำคัญและความจำเป็นในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความยินดีและความสุขในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเป็นไปได้ความเป็นจริงด้านความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความรักความเป็นที่ชื่นชอบความเป็นคนสำคัญและความสนุกสนานในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเป็นไปได้และความสมบูรณ์แบบในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความสมดุลในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความภูมิใจและความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณตัวเองที่เลือกเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เข้าใจความต้องการความรู้สึกของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความกล้าและความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความอดทน ขอบคุณตัวฉันเองที่เรียนรู้ทุกอย่างจากความผิดพลาด ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการจัดระบบงานและจัดระบบของชีวิต ขอบคุณตัวเองที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยความเห็นชอบของตัวเอง ฉันเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณตัวเองที่มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณตัวเองที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ขอบคุณตัวเองที่สดใสมองโลกในแง่ดี ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้นำและความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่น ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวกและมีความหวังในอนาคต ขอบคุณตัวฉันเองที่เชื่อมั่นในการตัดสินใจและเลือกจะเดินตามความฝันของตัวฉันเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความรับผิดชอบต่องานและสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่มีความก้าวหน้าในการเติบโตและพัฒนาตนเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นอิสระและมีความมั่นใจในตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขในชีวิตทุกวัน และสามารถสร้างความสุขให้กับผู้อื่นได้ ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ให้ความสำคัญกับคุณค่าและธรรมชาติของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นตัวเองและไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสังคม แต่เราเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดจริงๆ ฉันยอมรับตัวเองแบบที่เป็นจริงๆ ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร ฉันเคารพทุกสิ่งที่เป็นตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รู้จักการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำ ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้และต่อสู้ต่อไป ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจรวมไปถึงจิตวิญญาณ ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ที่เข้าใจโลก ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตและความเป็นมิตรกับฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ความงดงามและความสง่างามในโลก ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสงบความเย็นสบายในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเข้าใจความตระหนักรู้รอบตัวฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสุขความสมหวังในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้พลังและความเข้มแข็งในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความรักความอบอุ่นในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความหวังความเชื่อมั่นในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความหมายและความเข้าใจในเชิงบวก ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความตั้งใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบศักยภาพ ความสามารถในการประสบความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นไปได้และความสำเร็จในชีวิตฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยอยู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเชื่อมั่นและความมั่นคงในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นธรรมชาติโอบล้อมไปด้วยความรักรอบตัวฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเข้าใจและความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเห็นใจและความอดทนในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสำคัญและความจำเป็นในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความยินดีและความสุขในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเป็นไปได้ความเป็นจริงด้านความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความรักความเป็นที่ชื่นชอบความเป็นคนสำคัญและความสนุกสนานในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเป็นไปได้และความสมบูรณ์แบบในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความสมดุลในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความภูมิใจและความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณตัวเองที่เลือกเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เข้าใจความต้องการความรู้สึกของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความกล้าและความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความอดทน ขอบคุณตัวฉันเองที่เรียนรู้ทุกอย่างจากความผิดพลาด ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการจัดระบบงานและจัดระบบของชีวิต ขอบคุณตัวเองที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยความเห็นชอบของตัวเอง ฉันเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณตัวเองที่มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณตัวเองที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ขอบคุณตัวเองที่สดใสมองโลกในแง่ดี ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้นำและความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่น ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวกและมีความหวังในอนาคต ขอบคุณตัวฉันเองที่เชื่อมั่นในการตัดสินใจและเลือกจะเดินตามความฝันของตัวฉันเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความรับผิดชอบต่องานและสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่มีความก้าวหน้าในการเติบโตและพัฒนาตนเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นอิสระและมีความมั่นใจในตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขในชีวิตทุกวัน และสามารถสร้างความสุขให้กับผู้อื่นได้ ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ให้ความสำคัญกับคุณค่าและธรรมชาติของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นตัวเองและไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสังคม แต่เราเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดจริงๆ ฉันยอมรับตัวเองแบบที่เป็นจริงๆ ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร ฉันเคารพทุกสิ่งที่เป็นตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รู้จักการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำ ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้และต่อสู้ต่อไป ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจรวมไปถึงจิตวิญญาณ ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี ขอบคุณตัวเองที่เป็นผู้ที่เข้าใจโลก ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตและความเป็นมิตรกับฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ความงดงามและความสง่างามในโลก ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสงบความเย็นสบายในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเข้าใจความตระหนักรู้รอบตัวฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสุขความสมหวังในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้พลังและความเข้มแข็งในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความรักความอบอุ่นในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความหวังความเชื่อมั่นในชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความหมายและความเข้าใจในเชิงบวก ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความตั้งใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบศักยภาพความสามารถในการประสบความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นไปได้และความสำเร็จในชีวิตฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยอยู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเชื่อมั่นและความมั่นคงในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นธรรมชาติโอบล้อมไปด้วยความรักรอบตัวฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเข้าใจและความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเห็นใจและความอดทนในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสำคัญและความจำเป็นในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความยินดีและความสุขในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเป็นไปได้ความเป็นจริงด้านความสำเร็จในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความรักความเป็นที่ชื่นชอบความเป็นคนสำคัญและความสนุกสนานในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความเป็นไปได้และความสมบูรณ์แบบในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่มอบความสมดุลในชีวิตของฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความภูมิใจและความสำเร็จในชีวิตของฉัน